ค่าหยังบ่ ไม่ ค่าหยัง
สวัสดีครับ สวัสดีมิรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ เอ้ยไม่ใช่ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับผมนะครับ อีก <coughs> แล้วก็ช่องก๊อตน้อยแล้วก็ห้าครับ ถึงเวลาแล้วครับอำลาวงการ วงการบันเทิง วงการไหมไม่ใช่องค์การ เฮ้ย ลิ้น วงการบันเทิงครับ หรือเครื่องเสียงลงแล้วฮะ พอดีว่าแกเข้ารับราชการครับ ราชการเดือนหน้าครับ เป็นทหารเรือครับ ผลัดสี่นะฮะ พี่น้องนะฮะ ผลัดสี่ นี่ครับ อำลาวงการครับ ถอด หรือกระจายเลยฮะนี่ แอมคาร์ดดีครับเนี่ย หรือเครื่องเสียงลงครับ เป็นการอำลาวงการที่ยาวนานครับ สองปีครับ ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอนะ เห็นเขาว่าอย่างนั้น
กันไปครับเดี๋ยวกันไปครับแมคโครทหารนี่ล่ะ
ฮะ วาซานครับเรือวะ
ขับเรือ มีพวงมาลัยอยู่บ่
ก็เออก็ได้เบิ้งว่าเจสเปโร่นะเคยเบิ้งวะผมอะไรน้ำน้ำนะ นี่ครับ ตุทิมตุทิม ขายก็ขายเด้อพี่น้องแลกก็แลก รื้อครับรื้อ
ไปส่งสอบเด้อตัวนี้
ให้ไพ่ไปเลย ให้คอยปะ ไหน ใส่ของคอยท่านเหรอ
ได้เลย
ตายมานั่งเฝ้าจนว่าแต่เที่ยง แม่เนี่ย บ่ได้กลืนซ้ำบ่ได้กลืนบ่ได้ของอีก เฝ้าซ้ำสุกงัวนี่โอ้ สายคนเบิ่งไปใส่หมด ใส่อาบน้ำล้างถ้วยวะนี่ แฟนคลับเนี่ยอย่าสั่นหนู
อยากแก้ด้วย นอนหลับลงเฉยว่าสิถอดให้แต่
นี่นั่นหลับลงให้บางคอยโทรมาบางรอบสองคือเป็นครับรับอีก
ก็หลับก็จังว่ากำลังตื่นมาอันนี้นี่
เวียก เวียก
รถก็สิส่งเขา มันเขานำแล้วบ่
มาใจค่อยๆ ลือกระจายครับงานนี้พี่น้องเบิ้ง มีอะไรของข่อยนี่
อืมนี่ ของรถมีสำนีล่ะ เขาฟังอยู่
ต่อยเขาน้ำ
ตอบเป็นหรอกนะ
นี่รถนี่ใช้ power อะไร ยื้อ หายไม่คอยพอดีนะ
โอ้ย
ว่าอีหลีนี่นี่
โอ้ย ว่าแม่นรถเข็นเลยมันน่ะ
นี่สิมาเอาดอกลำโพงมากับบ่ให้ ช่วยเปิดขายหอมแดงมืออื่น หอมกระเทียม สามโลร้อย อ่าคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ